แถววินรถตู้มีลักษณะผิดปกติ สีหน้ามีความกังวล ที่เสื้อมีรอยเปื้อนสีแดงไม่แน่ใจว่าเป็นรอยเลือดหรือไม่ เดินวนไปวนมา ที่มือไม่ได้ถืออาวุธขอเจ้าหน้าที่ตรวจสอบเนี่ย
เมื่อสายตรวจ ผู้เผชิญเหตุคนแรก 121 มาถึงที่เกิดเหตุ จะต้องแจ้ง L-CAN
121 ว10จุดรับแจ้งเหตุเวลานี้
บางพีทราบ
เมื่อสายตรวจมาถึง จะต้องอยู่ในจุดที่ สามารถสังเกตการณ์ได้ ยังไม่จำเป็นจะต้องเร่งรีบ และตามจันบาน
พีจาก121เปลี่ยน
121เปลี่ยน
ว4ตรวจสอบกรณีว15ชายต้องสงสัย จอดที่หน้าห้างมาร์เก็ตวิลเลจว24นี้ชายดังกล่าว จากการสังเกตด้วยสายตามี คราบคล้ายๆลักษณะเลือดบริเวณที่เสื้อ พฤติการเบื้องต้นยังไม่ได้ก่อเหตุคลุ้มคลั่งหรือว่า มีพฤติกรรมก้าวร้าวแต่อย่างใดแต่ขอกำลังสนับสนุน20และสายตรวจเขตพร้อมอุปกรณ์พิเศษสนับสนุน121บริเวณนี้เปลี่ยนเวลานี้เปลี่ยน
บางพีทราบ บางพี20จากบางพี
สายตรวจได้ทำการแจ้ง L-CAN L คือสถานที่
ว2 เปลี่ยน บางพี 20 รับแจ้งจาก 121 ขอสนับสนุน
C คือสถานการณ์ A คือ การกระทำ
กำลัง
N คือต้องการ
20 พร้อมชุดเคลื่อนที่เร็วพร้อมอุปกรณ์พิเศษบริเวณหน้าห้างมาร์เก็ตวิลเลจกรณีชายคลุ้มคลั่งเปลี่ยน
เมื่อสายตรวจมาถึงจะต้องประเมินสูงไว้ก่อน รอกำลังเสริม
ที่เกิดเหตุเวลานี้เปลี่ยน
แต่ก็ต้องมีแผนในใจหาสิ่งผิดปกติ ถ้าไม่คุ้มค่าอย่าเสี่ยงให้รอกำลัง สังเกตการณ์จะต้องอยู่ในจุดที่เราได้เปรียบประสบการณ์จำแนกแยกแยะเป้าหมาย 5 สิ่งคือดูภาพรวม รอบเอว
พี 20
บริเวณด้านข้างอากัปกิริยา
20 เนี่ย
และที่มือ
อยู่นี้20 ว4ว10ที่เกิดเหตุ บางพีทราบบางพี20
เมื่อ 20 เช่นเดียวกัน เมื่อ 20 มาถึงก็จะต้องแจ้ง L-CAN ด้วยเช่นกัน
สายตรวจใกล้เคียงว4สนับสนุนพร้อมหน่วยพยาบาลว4สนับสนุนเปลี่ยน ว2วพี70 มีแจ้ง20สายตรวจให้ลดความระมัดระวังประเมินสถานการณ์ก่อนเปลี่ยน บางพีแจ้ง20สายตรวจเขตทุกนายรับแจ้งจากวพี70ให้ประเมินสถานการณ์ให้สูงและให้ใช้ความระมัดระวังในการปฏิบัติหน้าที่เปลี่ยน
ขณะนี้ทั้ง 20และสายตรวจ
20 พร้อมครับทราบเปลี่ยน
121 ชุดเคลื่อนที่เร็วพร้อมช่วยอุปกรณ์ เมื่อกำลังพร้อมแล้ว อุปกรณ์พร้อมที่จะทำการเผชิญเหตุ ที่อาจจะมีการไต่ระดับความรุนแรง แต่จะต้องเริ่มจากการเจรจา ตอนนี้สายตรวจจะต้องเข้าไปสอบถามทักทายพูดคุยชายดังกล่าว
ร้อยกระสอบเท่านั้น
จะต้องมีมารยาทในการพูดคุยทักทายเพราะว่าเขาคือเป็นผู้บริสุทธิ์ ในการพูดคุยจะต้องมีพลังแต่สุภาพ ขณะพูดคุย ผู้บัดดี้จะต้องยืน ในแนว Combat V หรือ Combat L ขึ้นอยู่กับภูมิประเทศ จะต้องแบ่งหน้าที่ชัดเจน Contact 1 คน Cover 1 คนในการ Contact เมื่อระดับเริ่มมีการไต่ระดับความรุนแรง
ขอกำลังชุดไม้งาม
จะต้องแจ้ง20
กำลังนี้เปลี่ยน
ใจเย็นไปล่ะเย็นได้ล่ะจากขอขนาดนี้แม่
ซึ่งขณะนี้สายตรวจ ผู้เผชิญเหตุคนแรกจะต้องเปลี่ยนหน้าที่จากเป็นผู้เผชิญเหตุเป็นกลายเป็นปิดล้อมพื้นที่ป้องกันคนที่ไม่เกี่ยวข้องออก
ระวังเปลี่ยนเนื่องจาก รับแจ้งว่ามีอาวุธมีดเปลี่ยนให้ใช้ความระมัดระวัง บางที20ชุดปฏิบัติการผู้ตายรับแจ้งจากบางที70ให้ใช้ความระมัดระวังเนื่องจากผู้ก่อเหตุมีอาวุธมีด
ผู้เผชิญเหตุคนแรกนะครับจะต้องประชาสัมพันธ์ประชาชนที่อยู่ใกล้เคียงนะครับว่าอย่าตื่นตระหนกนะครับแล้วก็การผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องออก20ได้ทำการเจรจาให้วางอาวุธมีดลงนะครับ ยังไงก็จะต้องเริ่มระดับจากการเบาไปหาหนักก็คือการเจรจา ที่ตำรวจพยายามเจรจา พยายามให้วางอาวุธมีดไม่อยากจะต้องใช้กำลัง ทีนี้ในชุดปฏิบัติการจะมีอุปกรณ์ครบมีทั้งไม้งามซึ่งประสิทธิภาพมีที่ช็อตไฟฟ้าในตัว มี ปืนยิงกระสุนยางและมี taser นะครับ ตอนนี้ได้ทำการจับกุมซึ่งในการจับกุมจะต้องมียุทธวิธีจะต้องแบ่ง แต่สิ่งที่สำคัญถ้าเกิดมีผู้ได้รับบาดเจ็บจะต้องทำการ ปฐมพยาบาล แต่จะต้องทำการพัฒนาก่อนเนื่องจากชายคลุ้มคลั่งมีอาการคลุ้มคลั่ง เมื่อสังเกตว่ามีบาดแผลจากการต้องระงับเหตุเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกคนจะต้องมีอุปกรณ์สายรัดห้ามเลือดหรือว่าตูนิเก้ทำการปฐมพยาบาลก็ทำการห้ามเลือด เพราะว่าส่วนใหญ่การเสียชีวิตเกิดจากการเสียเลือดมากดังนั้นการใช้ตูนิเก้เป็นสิ่งที่สำคัญ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนร้ายเป็นชายคลุ้มคลั่งแต่การปฐมพยาบาลจะต้องรีบดำเนินการก่อน
20 มี 70 บางพี70เนี่ย20แจ้งมูลนิธิท่าวัติร่วมเวลาที่เปลี่ยน บางพีทราบบางพี20จากบางพี 02เนี่ย บางพีรับแจ้งจาก70 20ประเมินสถานการณ์หากต้องใช้หน่วยกู้ภัยหรือหน่วยกู้ชีพให้แจ้งขอกำลังสนับสนุนเนี่ย ตอนนี้แจ้งสถานการณ์ช่วงนี้สาหัสของผู้ก่อเหตุได้เพียง ผู้ก่อเหตุได้รับบาดเจ็บอาวุธมีดขาตัวเองขอเจ้าที่กู้ภัยวสีร่วม เพื่อนำส่งรักษาตัวที่โรงพยาบาลเปลี่ยน บางพีทราบ
เมื่อสถานการณ์ยุตินะครับ ทางสองศูนย์ก็ต้องรายงานที่ศูนย์วิทยุเพื่อแจ้งทางผู้บัญชาทราบ จะต้องทำการไปส่งโรงพยาบาลก่อน
บางพี นำเรียนผู้บังคับบัญชากรณีชายคลุ้มคลั่ง หน้าห้างมาร์เก็ตวิลเลจว24 นี้20พร้อมกำลังสามารถควบคุมตัวไว้ได้ ผู้ก่อเหตุได้รับบาดเจ็บที่ขา20พร้อมกำลัง จึงนำส่งรักษาพยาบาลที่สภ.บางพลีต่อไป 70ครับ เพิ่มเติมเจ้าหน้าที่ทุกนายปฏิบัติหน้าที่ปลอดภัยทุกนายเป็น ทราบ70ทราบ
ขออนุญาตจบสถานการณ์ และก็เหตุชายคลุ้มคลั่งเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ
ให้พี่พาเธอไป ก็นี่ไงพาอยู่เนี่ย เขาเต็ง